มาอีกเรื่องหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะใครที่สนใจจะส่งออกจะทำธุรกิจด้านนี้อยู่นะครับฟังข่าวนี้ดีๆเลยนะฮะเป็นงานสัมมนานะฮะนำโดยสสวร่วมกับ
อืม ยังไงฮะ
Exim Bank แล้วก็สมาพันธ์ SME ไทยนะครับเขาก็จะจัดงานที่ว่านี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ อยากจะผลักดัน SME ไทยเนี่ยเข้าสู่ global supply chain เลยจัดเนี่ยฮะ
อืม
Upskill SME Exporter ติดอาวุธใหม่ให้ SME สู่การส่งออกนะครับเป็นการให้ความรู้เชิงลึกกับผู้ประกอบการ
อืม
SME ไทยครับ จัดเรียกว่าครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะฮะเพราะตะเวนไปจัด 4 ภูมิภาคที่จะสร้างความพร้อมยกระดับให้แก่ผู้ประกอบการสู่สากลครับ ครั้งแรกนี่คือจบไปแล้วนะฮะจัดไปแล้วที่ภาคกลาง หรือว่าที่กรุงเทพมหานครจัดไปเมื่อ 26 27 มกราคมที่ผ่านมา แต่ครับท่านผู้ชมฮะยังมีอีก 3 ภาคนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับงานนี้ครับ
จริงๆอันนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่ต้องการจะยกระดับผู้ประกอบการเพื่อเข้าสู่การแข่งขันในระดับ ตลาดต่างประเทศและนานาชาตินะครับ เพราะว่า ถ้าเราเห็นจากข้อมูลเราจะพบว่า SME เองเนี่ย ถ้าเทียบกับการที่มีโอกาสได้ทำการส่งออกเนี่ยก็มีจำนวนไม่มากนะครับ แล้วก็มูลค่ายังเติบโตได้ไม่เต็มที่ แต่ศักยภาพยังมีอยู่อีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำในเรื่องของการ upskill ให้ผู้ประกอบการ SME นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับทาง Exim Bank นะครับ แล้วก็ในส่วนของสมาพันธ์ SME ซึ่งมีทั้งตัวผู้ประกอบการและองค์ความรู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงการหนึ่งที่น่าจะช่วยเพิ่มปริมาณของ SME ที่เข้าถึงตลาดโลกได้ รวมถึงเพิ่มศักยภาพได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็ได้ทาง Exim Bank นะครับ เป็นเรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็เรื่องของกลไก แล้วก็วิธีการทางการเงินต่างๆ ที่จะช่วยให้ SME เติบโตได้อย่างมีศักยภาพ ในปีนี้จริงๆก็มีเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกันว่าอย่างน้อยน่าจะเพิ่มจำนวน SME เข้าสู่ในระบบเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศได้มากขึ้นนะครับ ก็อย่างน้อยเมื่อกี้คุยกันไว้สัก 5% ถึง 10% จากที่มีอยู่เดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสดี แล้วก็โอกาสตลาดที่กำลังจะเปิด นะครับเรื่องของการส่งออกในปีที่ผ่านมาเองเนี่ยน่าจะเป็นกลไกและเครื่องมือหลักของประเทศในการสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศด้วย เราอยากให้ท่านผู้ประกอบการมองทุกอย่างเป็นโอกาส แล้วก็เปลี่ยนวิกฤตหาโอกาสในวิกฤตนั้นให้เจอนะครับ แล้วก็ตัวหัวใจสำคัญก็คือจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งทุกคนต้องหาสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการดีๆก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ประกอบการถ้ามีโอกาสนะครับ เข้าผ่านทาง ไฮบริดหรือทางซูมก็ได้ พวกนี้เป็นเรื่องของการสร้างโอกาสให้ท่านเห็นโอกาสในอนาคตด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน
วิกฤตปีที่ผ่านมาเนี่ยภาคการส่งออกและภาคการนำเข้าเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยกลับเติบโตเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าเราเองเนี่ยเรามาแตะที่8ล้านล้านนะครับในภาคการส่งออกนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะทำเรื่องของการขยับให้สัดส่วน การส่งออกนะครับของผู้ประกอบการ SME เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เราจะสังเกตเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย SME ก็ส่งออกอยู่ราวๆแตะอยู่ประมาณ 1 ล้านล้าน แม้กระทั่งมีการขยายตัวเพิ่มนะครับ แต่ SME ก็ยังแตะอยู่ราวๆ 1 ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสถานการณ์เนี่ยสัดส่วนส่งออกของ SME เนี่ยลดลงกว่าปี 63 ด้วยซ้ำเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนการส่งออกของผู้ประกอบการ SME เนี่ยอยู่ประมาณ 11.7% แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือการค้าชายแดน 4 ประเทศ ลาว พม่า กัมพูชา และมาเลเซีย การค้าชายแดนเนี่ยของผู้ประกอบการ SME เนี่ยเติบโตถึงเกือบ 20% ซึ่ง SME เองเนี่ยก็ถือว่าสถานการณ์นำเข้าส่งออกการค้าชายแดนเนี่ยเป็นบวก แต่ถ้า SME มองในภาพรวมของการส่งออกเนี่ย SME ก็ยังเป็นลบครับ
ผมไม่เชื่อในคำว่าวิกฤต ผมเชื่อในคำว่าโอกาสมากกว่า แล้วผมเชื่อว่าพี่น้อง SME มีโอกาสเสมอนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจโลกกับการค้าโลกเนี่ยมันเติบโตอยู่ที่ 5% แล้วก็ 10%ตามลำดับ ประเด็นคือจะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน supply chain ของการค้าโลกได้อย่างไร นั่นคือโจทย์ของพี่น้อง SME ที่พวกเรา 3 สถาบัน 3 องค์กรในวันนี้เนี่ยตั้งใจมาติดกระดุมเม็ดแรกให้กับผู้ประกอบการ SME เรามีสินเชื่อที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับพี่น้อง SME คือ Transformation Loan นะครับที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มาอีก 5,000 ล้าน 2% ดอกเบี้ยในราคาที่ SME ไม่เคยจับต้องได้มาก่อน วันนี้ SME สามารถเข้าถึงได้ดอกเบี้ย 2% นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องปรับตัว โลกในอนาคตเป็นโลกของคนที่ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้ไวที่สุดครับ
ต้องขอขอบคุณทั้ง 3 ภาคีเครือข่ายนะครับ ทั้ง Exim Bank นะครับ สสว แล้วก็สมาพันธ์ SME ไทยนะครับ ที่จัดงานนี้ขึ้นมา จริงๆต้องบอกว่างานนี้ครับ งาน Upskill SME Exporters นะครับ ติดอาวุธให้ SME สู่การส่งออกเนี่ยเป็นงานที่ดีงานหนึ่งเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบการส่งออกหรืออยากจะ ทำการส่งออก อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ โลกมันไม่ได้มีอยู่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือว่ากลุ่มประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ จริงแล้วตอนนี้เราค้าขายได้ทั่วโลกจากเทคโนโลยี จากอินเทอร์เน็ต จากสิ่งต่างๆ ที่โลกนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลอง มาดูกันว่า เราคนไทยนะครับ เรามีศักยภาพ ที่จะส่งออกได้ดีแค่ไหน เพราะประเทศเราเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราเติบโตกันมาแบบ OEM นะครับ ก็คือรับจ้างผลิต แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปสู่ ODM คือทำงานดีไซน์ได้ หรือแม้กระทั่ง OBM นะครับ คือสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วส่งออกไปได้ หรือถ้าดีกว่านั้นคืออะไรครับ คือมีแบรนด์ของตัวเองแล้วไปปักหมุดไปปักฐานอยู่ในต่างประเทศได้ นี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วคนไทยควรจะทำแล้วก็ควรจะทำมาได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ ผมว่าเราทำกันมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพ หรือเห็นประสิทธิผลเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยอยากจะชักชวนทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้หนึ่งก็คืออยากให้ช่วยกันเปิดใจนะครับ ที่มองว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพที่จะก้าวต่อไปได้ งานนี้เนี่ย มีกูรูหลายท่านนะครับ จากหลาย ๆ ด้านมาช่วยกันเติมเต็มสิ่งที่ท่านขาด ความรู้ท่านคิดว่าน่าจะต้องมีเพิ่มนะครับ อย่างน้อยที่สุดท่านก็จะได้จุดประกายครับว่า เราขาดด้านนู้น เราขาดด้านนี้ เราอยากจะทำอันนู้นอันนี้เพิ่มขึ้น เราควรจะทำยังไงดีนะครับ ตั้งแต่เรื่องอย่าง branding เรื่อง marketing เรื่อง supply chain นะครับ เรื่องพิธีการศุลกากร เรื่องเกี่ยวกับ digital marketing ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยครับว่าทุกท่านพร้อมนะครับที่จะให้ข้อมูลนะครับ อ่านเองจาก Google อ่านเองจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ได้ข้อมูลประมาณนึงครับ เชิงลึกอาจจะไม่ค่อยได้ แต่นี่เรารวมมาให้ท่านแล้ว ท่านสามารถถามได้นะครับ ท่านสามารถที่จะได้คำตอบที่มันเป็นเชิงลึกได้จากวิทยากรหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาสู่งานนี้นะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านต้องเปิดใจ แล้วท่านก็ควรจะ เข้ามาเติมเต็มความรู้ครับ เพื่อที่จะก้าวต่อไปสู่การส่งออกหรือว่าสู่ตลาดต่างประเทศครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
นี่นะฮะกิจกรรมดีๆจากทางสสวก็ย้ำนะฮะถึงแม้ว่าครั้งแรกในกรุงเทพเนี่ยจัดผ่านไปแล้วแต่ยังมีอีก5ครั้งคนที่อยู่ในพื้นที่สะดวกเข้าไปในห้องสถานที่จัดงานก็ได้หรือจะ ลงทะเบียนแล้วก็เข้าชมผ่านซูมเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตามที่เขาไปจัดงานนะแต่ท่านสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะฮะครั้งต่อไปครับท่านผู้ชมฮะคือภาคเหนือเชียงใหม่และยังมีภาคใต้นครศรีธรรมราชภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นภาคตะวันออกชลบุรีภาคกลางอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นแหมใครที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเรื่องพวกนี้เพิ่มเติมอยู่การส่งออกเนี่ยนะฮะสอบถามลงทะเบียนได้เลยอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไปนะฮะ เบอร์เราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้ว 063-625-9962 หรืออีกเบอร์ฝากไว้อีกเบอร์นะฮะ 090-236-2915 ใครที่สนใจ รีบโทรศัพท์สอบถามและสำรองที่นั่งกันเอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเขารับจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ